ค่ะ สวัสดีเช้าในวันนี้นะคะ วันนี้ก็ อากาศดี แล้วก็จะไปกินข้าว กินข้าว ทาแป้ง ทาลิปสักหน่อย เพื่อเตรียมตัวแบบไปถ่ายงานของเราก็จะเป็นงานเต้นนะคะ ก็เต้นโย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 กัน ซึ่งก็ต้องไปกินข้าว เพราะกองทัพก็ต้องเดินด้วยท้อง งานก็ต้องใช้กำลัง เพราะฉะนั้น เราก็ต้องกินข้าวให้อิ่ม เพื่อจะได้ไม่หิว แล้วก็จะได้ไม่เป็นลมระหว่างทำงานนะคะ วันนี้ก็ <coughs> เราจะเริ่มถ่ายงานก็ต่อเมื่อเรา กินข้าวเสร็จแต่งตัวเรียบร้อยอะไรหลายอย่างของเราเสร็จสมบูรณ์เราถึงจะเริ่มถ่ายงานได้นะคะ หอบ เมื่อกี้วิ่งมาแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยหอบมากเลย วันนี้ก็จะมารายงานนิดๆหน่อยๆ เพราะว่า เราก็ต้องถ่ายงานไปเรื่อยๆ วันนี้ก็ โอเค วันนี้ไม่ได้สระผมเพราะว่าสระผมแล้วเมื่อวานแล้วก็ หน้าก็โอเคไม่ได้ทาแป้งทีลิปก็ยังไม่ได้ทาทีเพราะว่าเราก็ต้องแต่งตัวแล้วก็ออกมาถ่ายคลิปก่อนเพื่อบอกเล่าเรื่องราวว่าเออวันนี้เป็นยังไงวันนี้เราทำอะไรบ้างแล้วก็เออ ก็แค่นี้ค่ะวันนี้สำหรับวันนี้หากใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะแล้วเราจะมารายงานอีกว่าเราทำอะไรบ้างวันนี้ก็เจอกันในตอนเช้าของวันที่เท่าไหร่ วันนี้ วันนี้วันอังคารที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ หกแปดแล้วก็คืออยู่ปีหกแปดแล้วตอนนี้ฉันก็อายุยี่สิบแล้วฉันชื่อน้ำวิมลลานสวัสดิ์ชื่อเล่นก็ชื่อน้ำมันเนาะ น้ำที่แปลว่าน้ำจริงๆ <laughs> ก็หัวฟูหัวฟ่องเพราะว่ายังไม่ได้หวีผมอะไรเรียบร้อยทีวันนี้ก็มาคุยแค่นี้ค่ะวันนี้ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ